ใช้สำลีก้อนชุบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เช็ดสะดือลูก โดยเริ่มเช็ดจากฐานสะดือ โดยเช็ดให้ทั่วทุกทิศทางค่ะ ต่อจากนั้นเช็ดที่โคนสะดือ โดยเช็ดจากด้านในและวนออกด้านนอกเป็นก้นหอยแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายจบด้วยเช็ดจากโคนสะดือขึ้นมาที่ปลายสะดือเป็นอันเสร็จ ถ้ายังไม่สะอาดให้ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ก้อนใหม่เช็ดซ้ำเหมือนเดิมจนสะดือลูกสะอาดค่ะ ห้ามทาแป้งตรงบริเวณนี้ หากสะดือยังไม่หลุดควรสวมใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่มีรอยเว้าเปิดตรงสะดือ เพื่อลดการเสียดสีกับสะดือลูกจนเกิดสะดืออักเสบค่ะ ทั่วไปสะดือลูกจะแห้งและหลุดประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังคลอด หลังหลุดอาจมีเลือดซึมเล็กน้อย ให้เช็ดทำความสะอาดสะดือลูกต่อจนกระทั่งสะดือลูกแห้งค่ะ ถ้าสะดือมีอาการติดเชื้อจะมีลักษณะคือ บวม แดง รอบๆสะดือมีกลิ่นเหม็น มีหนอง ถ้าสะดือลูกมีลักษณะแบบนี้ให้รีบพาลูกหาหมอค่ะ ดังนั้นเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ให้ทำความสะอาดสะดือลูกให้ดี และเช็ดทำความสะอาดสะดือลูกทุกครั้งภายหลังจากที่อาบน้ำค่ะ สำลีที่ใช้เช็ดทำความสะอาดร่างกายลูกน้อยที่ปลอดภัยและไม่ระคายเคืองต่อผิวลูก แม่โบแนะนำต้องสำลีของ Baby Alice เท่านั้นค่ะ